ขอบคุณนะคะ ขอบคุณชุดจากหัวหน้าน้อยนะคะ
น่ารักใส่ได้บ่คิดว่าใส่ได้บ่
ใช่ได้มันยืดเนาะ
<laughs>
เจอเลย
ส่งต่อชุดแม่กับพูด้วยกับน้องนะคะ
เจอเลยค่ะพี่น้องฉากไปวัด ฉากไปวัดต้องใช้ชุดขาวเด้
ใส่เสื้อคลุมน้ำบ่
พอใส่เสื้อคลุมก็ต้องโชว์ไปเลยโชว์สรีระไปเลยค่ะพี่น้อง
ไปมัน
ขอบคุณค่ะสาธุสาธุจะใช้สารต่อให้คุ้มค่าที่สุด <laughs> ขอบคุณค่ะ
เอาใส่ได้สองเทือน้องหมีเนาะเอาใส่ได้สองเทือ
เอาวันนี้มีใครพะโล้เด้อครัว บ่ธรรมดาเด้อ พ่อขอไปเนี่ย
นี่เลย
อันก็ได้ห่อหลายเลยพี่น้องเพราะว่ามีสองคนค่ะ เขาแต่งหน้าเสร็จแล้วเขาแต่งอยู่เราก็ได้แต่งหน้าอยู่ ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์
แม่ยิ้มนะครับ
แม่ยิ้มกำลังกินนั่นหมูกระทะนะคะทุกคน อันมีคนกินหมูกระทะ มันอยู่ใกล้ป่ะแม่ หมูกระทะมันอยู่ใกล้ป่ะ นี่ร้านน้ำครับ
นี่ชุดเขาสั่งโชว์เนี่ย
ใส่ฉากไปวัดพอดี
ซอยอะไรล่ะ
ไม่ใช่หมอนะจองมาได้ชุดแต่ว่าฉันได้เพราะว่าฉันตัวเล็ก <laughs> เดี๋ยวลองใส่ก่อน เดี๋ยวลองใส่ก่อนนะครับทุกคน เราขอถอดกางเกงก่อนนะคะ
พี่นายอยุเต้นเลย
ได้แล้วค่ะพี่น้อง แต่หักครับ
อยุเต้นใดน่ะ อยู่กับผู้ใดอะ
เดี๋ยวใส่ขึ้นสากทงหน้า
เจะอยู่หมองใดอะ
ได้แล้วค่ะพี่น้องเห็นบันนี้เห็นบันนี้เห็นบันนี้นี่ นี่ค่ะ ค่ะนี่จะใส่ออก ใส่สากได้ดีวะใส่ไปสากทงหน้าดีกว่าพี่น้อง คัน เนาะมันยังบ่เห็นคนขาใส่ไปสากทงหน้าน่ะคือเงาตรงนี้
หมุนมังเลยเฮ็ด
มันสวยไหม
มัง
มันสวยไหม
สวยอะ พี่พิมพ์ใส่ ถ้าพูดหน่อยเนาะก็คือแล้ว
โอเคเราใส่เราถ่ายรูปให้เราเบิ่ง โอเคค่ะขอบคุณค่ะคลิปนี้ขอบคุณค่ะ